ว่าฉันนั้นคือวิญญาณ
ธาตุไฟคือความร้อนแรง พร้อมแผดเผาทุกสิ่ง
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก
Good night, girl.
ฉันนั้นคือวิญญาณ บินไปหาผัว
Huh? What is that?
Mission failed.